สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดผู้โดยสารเดือดพระยืนบนรถไฟฟ้าแต่ไม่มีคนลุกให้นั่งเจอทัวร์ย้อนใส่เองเฉยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเมื่อผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์เล่าเรื่องราวที่ตนเองมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำหลังพบว่ามีพระภิกษุรูปหนึ่งขึ้นมาบนรถไฟฟ้าแต่ผู้โดยสารที่นั่งบนที่นั่งพิเศษที่จัดไว้เพื่อสตรีมีครรภ์คนชราเด็กหรือพระภิกษุกลับไม่ลุกให้พระภิกษุรูปนี้นั่งจึงได้ถ่ายรูปมาลงโซเชียลงานนี้กลับโดนทัวร์ลงเองเฉยโดยผู้โพสต์ได้เขียนแคปชั่นไว้ว่าข้างป้ายที่นั่งสำรองบุคคลพิเศษ MRT พระภิกษุยืนบุคคลพิเศษกว่านั่งกันตรึมทั้งนี้หลังจากภาพดังกล่าวถูกแชร์ออกไปกลับกลายเป็นทัวร์ไปลงคนโพสต์แทนเนื่องจากพิจารณาแล้วว่าแค่ภาพเดียวตัดสินอะไรไม่ได้ยิ่งเป็นภาพนิ่งไม่ใช่คลิปวิดีโอยิ่งแล้วใหญ่ถ้าสังเกตดูดีๆจะพบว่าคนที่นั่งอยู่ตรงที่พิเศษเป็นผู้สูงอายุอีกทั้งคนถัดจากผู้ชายคนหนึ่งก็ยังเป็นผู้หญิงอีกถ้าผู้ชายคนหนุ่มลุกผู้หญิงก็ต้องลุกอาจทำให้เกิดความยุ่งยากพระรูปนี้จึงอาจจะเลือกที่จะไม่นั่งเองก็ได้หรือพระไม่ได้เรียกร้องที่จะนั่งตั้งแต่แรกเพราะพระเองก็ยังหนุ่มแน่นและดูแข็งแรงดีปกตินอกจากนี้หลายคนยังเตือนเจ้าของโพสต์เรื่องที่นำภาพของคนอื่นมาลงทั้งที่ไม่ขออนุญาตด้วยอาจโดนฟ้องร้องเป็นคดีความได้ยิ่งเป็นเรื่องที่เอาคนอื่นมาวิพากษ์วิจารณ์ก็ยิ่งเป็นเรื่องใหญ่เพราะทำให้เกิดความเสียหายและอับอายขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ